<laughs> เพิ่งมา สวัสดีครับอยู่กับผมพี่ต๊ะหกล้อซิ่งครับ เดี๋ยววันนี้พามาดูทีมงาน ไหนเอ่ย ทีมงานจ่าพัดครับ เดี๋ยวมาดูว่าใครขับแมคโคร เดี๋ยวเอาเครื่องดื่มมาฝากนะครับ
ขอบคุณพี่ต๊ะดำซิ่งครับผม
<laughs> จันแบงค์ครับ ออกรถใหม่เลยครับปีนี้ อุ้ย โอ้เอาดินหมดนี่เลยบ่
ผมนี่เลย
โอ้ เหลือเยอะอยู่ด้วยนี่
เดี๋ยวอยู่
วันนี้จะหมดไหมนี่
เดี๋ยวเหลือดินไว้ลงไปพื้นสล็อตด้วย
อ๋อ
วันนี้ไม่หมดหรอก
อันนี้เป็นสระหลวงบ่ โอ้งานหลวงครับ โอ้ ทำได้เจ็บเหมือนกันครับเนี่ย เดี๋ยวไปดูโชเฟอร์แมคโครหน่อย ใช้แมคโครเป็น Super XM ครับ SK 140 LC ครับตัวนี้ ตักงานหลวงครับ ใส่ดินได้สวยครับ ไอ้แอนนะ เดี๋ยวเอาเครื่องดื่มให้เขาหน่อยไม่รู้ว่าใครครับ ไปดูหน่อยสิ เดี๋ยวเขาจะงองแงครับโอ้สวัสดีครับโอ้ยนึกว่าผู้ใดวะ
หน้าตัวข้างใน
มาหาเลาะหาแหละ มาหาอาจารย์ก๊อฟครับอาจารย์ก๊อฟมาอยู่นี่เอง
ที่เก่าที่เก่า
<laughs> มาอยู่กับจ่าพัดครับ หลายคนถามหาเยอะเลยอาจารย์ก๊อฟไปไหนอยู่นี่แหละฮะ
นอราบ นอราบ
อาทิตย์
บางที
เอานี่แหละครับอาจารย์ก๊อฟอยู่นี่แหละใครถามหา มาอยู่กับทีมงานจ่าพัดครับสิริพัฒนากรอยู่แถวเขตอำเภอละหานทรายครับ ครับ140ครับ อันนี้ก็จะเป็นรถบริษัทครับ เมื่อก่อนเสียโป๋ยครับเสียโป๋ยครับโอ้ เกือบโดนท่อ เอ้าเอ็มร้อยลูกพี่ครับผม อัดฉีดหน่อยครับไอ้ยะ สีแดงครับสีแดง เดี๋ยวไป โอ้มีคันสีฟ้านี่คุ้นๆครับ เอาเลยลูกพี่ เอกคัน สวัสดีครับโอ้
ไปดิไปเด้งโนเวีย
อ่ะ หัวหน้า อยู่ใกล้นี่อาบน้ำบ้างไหมเนี่ย
ไปไงคุณปรอม
<laughs> วีรบุรุษผู้ไม่รู้จักความหนาว <laughs> เพราะเขาไม่อาบน้ำ <laughs> เอา
ครับลูกพี่
ไม่อาบน้ำกี่วันแล้ว
วัด
เย้อาบทุกวัน
เอาไปมานี่
ฮะ
เอาอะ
ใคร
เอา
เดามาพรุ่งนี้บ้าง เจเจครับมาวิ่งอยู่นี่ โอ้หมดแล้วบอกมีรถแค่นี้บอกกี่คันวะเนี่ย5-6 คัน โอ้ เตางอยยังไม่มาครับสิเตาก็มาวิ่งอยู่นี่แหละ แต่น่าจะไปธุระยังไม่เสร็จ โอ้เก็บพื้นสาได้แจ่มมากเลยอ่ะ เป็นงานหลวงครับ นี่แหละใครถามหาครับจานก๊อฟ มาดูฝีมือเขาหน่อยสิ พูดเร็วเหมือนกันครับ พวกคันนี้รู้สึกว่าจาพัดจะใช้หลายปีแล้วครับเนี่ย แต่ก็ยังเร็วอยู่ครับ ยังจวดๆอยู่เลยเนี่ย น่าจะวิ่งกันอยู่6 คันครับวันนี้5 คัน6 คันนี่แหละ เกือบเสร็จแล้ววันนี้น่าจะเสร็จครับ อาจารย์ก็ทำได้ฝีมือเหมือนกันครับ ก็ไม่ต้องห่วงครับเจ้านี้เขา ประสบการณ์ครับ ฝีมือครับเจ้านี้อาจารย์ครับ เห็นหลายๆคนถามหากันเยอะเหลือเกินครับนี่เจอแล้ว อยู่นี่เนี่ยแถวเขตอำเภอละหารทรายใครอยู่แถวนี้ก็แวะมาหาได้ นี่ก็จะเป็นทีมงานจ่าพัดครับผมก็เคยมาวิ่งด้วยครับ ทีมงานรถดำก็รู้จักกันอยู่ อย่างคันนี้ก็อาจารย์แบงค์ครับเนี่ย เมื่อก่อนก็ขับรถให้จ่าพัดนี่แหละ เอารถเองแล้ว อันนี้ก็จ่าอีกครับจ่าอีก ได้คนละกี่เที่ยวแล้วนี่ ฮะ ได้คนละกี่เที่ยวแล้ว11 เที่ยว โอ้11 เที่ยวได้เยอะอยู่ได้ล่ะ เพิ่งกี่โมงเองเพิ่งช่วงเช้าครับนี่ได้คนละ11 เที่ยวแล้ว อ๋อไปไหนแล้วลูกพี่ ตักข้างบนนี่มั้ง โอ้ ผู้ทำสลักเมื่อกี้มาใหม่แล้วเหรอแม่นเปี้ยเลย เปิดครับเพื่อที่จะฝังตัวแมคโคร นี่ก็ JJ ครับ JJ วีรบุรุษผู้ไม่รู้จักความเหน็บหนาว <laughs> ช่วงนี้อากาศหนาวครับ 2-3 วันแล้ว ยังหนาวอยู่เหมือนเดิมครับ แหม ผมเชื่อว่าหลายคนจะซักแห้งนะ ผมเชื่อว่าคนดูนี่บางคนก็ไม่อาบน้ำนะครับ <laughs> เพราะว่ามันหนาวจัดนะพี่น้องนะ ใครไม่อาบน้ำก็รายงานตัวมาซะด้วยดีครับผม โอ้อยู่นี่อาจารย์ก๊อฟใส่ดินเยอะมากเลยครับ แจ่มเลยต้องใส่เยอะๆแบบนี้ครับนี่ โอ้เมือง ใส่ดินสวยครับ โอ้ขายไก่ย่างด้วยครับ ดัมซิ่งเมืองฝางครับ ต่อไปอาจารย์เอกครับ จ่าเอกผู้ทำฝาท้ายใหม่ มือปืนจ่าพัดครับ สภาพนี้ถือว่าใช้งานเยอะเหมือนกันนะครับ140คันนี้ แต่ยังเร็วอยู่ครับ โอ้มีซ่อมตรงกระบอกบูมนิดหน่อยครับ ตัวนี้เป็น Super X ครับตัวนี้ขออภัยนะครับ ตัวนี้เป็น Super X ขุดงานหลวงครับงานหลวง โดยจานก็เก็บมาแล้วแจ่มเลย โอ้แข็งอยู่ตัวหนึ่ง อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยครับช่วงนี้ร้อนร้อนร้อนหนาวหนาว ดูแลสุขภาพกันด้วยครับผม เอา ติดลาดยางเลยครับ ขุดติดถนนลาดยางเลย สีสันคล้ายๆเจ้าคันเงินครับสีชมพู แต่คันนี้น่าจะเป็นเครื่อง195ครับ โอ้ยไง เอาวันนี้พามาหาอาจารย์ก๊อฟครับ เนาะ พามาดูอาจารย์ก๊อฟทำงานกับเจ้า SK 140 LC Super X นะครับคันนี้ เห็นหลายคนถามหาครับก็เลย มีเวลาพามาหาเลยครับ อ๋อเดี๋ยวคลิปนี้ผมก็ ฝากเพื่อนๆติดตามผลงานของผมด้วยนะครับเนาะ เดี๋ยวก็ รอติดตามกันคลิปหน้าแล้วกันฝากเพื่อนกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยครับผม รอติดตามกันคลิปหน้าครับว่าจะไปทีมงานไหน สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ